เปิดประตูลงทุนรับความก้าวล้ำของจีนยุคใหม่ New China New Economy จีนและความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำนวัตกรรมภายในปี สองพันสามสิบ ด้วยนโยบายที่มุ่งเน้นพึ่งพาตนเองมากขึ้น จากยุทธศาสตร์วงจรคู่ขนาน วงจรที่เกิดจากการหมุนเวียนภายในประเทศ และความต้องการจากทั่วโลก ซึ่งพร้อมผลักดันให้จีนเติบโตอย่างก้าวกระโดด กองทุนเปิด Asset Plus Evolution China Equity ASP-EVOCHINA โอกาสการลงทุนที่รับประโยชน์จาก New China จากการใช้ชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนเป็นดิจิทัลไลฟ์สไตล์และนวัตกรรม Made in China ASP-EVOCHINA ลงทุนรับเทรนด์การบริโภคที่เปลี่ยน และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ ลงทุนในอินเทอร์เน็ต ส่วนสำคัญในชีวิตที่ขาดไม่ได้ ตั้งแต่การติดต่อสื่อสาร ซื้อสินค้า ชำระเงิน ไปจนถึงเพื่อความบันเทิง ลงทุนในอีคอมเมิร์ซ กลุ่มอุตสาหกรรมที่ขยายตัวรวดเร็ว ทำให้จีนขึ้นครอง Market Share ที่สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดอีคอมเมิร์ซโลก ลงทุนใน Consumption เมื่อการใช้ชีวิตแบบดิจิทัลนำมาสู่ธุรกิจใหม่ ย่อมหมายถึงโอกาสเติบโตครั้งใหม่ ลงทุนใน Healthcare ในยามที่ผู้คนเอาใจใส่ดูแลสุขภาพกันมากขึ้น มีการคิดค้นยาและนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆ และเพิ่มแต้มต่อด้วยการลงทุนในธีม Localization เพื่อรับประโยชน์จากการลดพึ่งพานำเข้าชิ้นส่วนในอุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์ การสนับสนุนผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ในประเทศ และการส่งเสริม Clean Energy ASP-EVOCHINA ลงทุนใน All China ครอบคลุมตลาดหุ้น A Share H Share และ เอ ดี อาร์ สัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลงทุนในกองทุน T. Rowe Price China Evolution Equity Fund กองทุนชั้นนำระดับโลก มีแนวทางการคัดสรรการลงทุน ดี เอ็น เอ เดียวกันกับ Asset Plus สัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลงทุนใน อี ที เอฟ ในธีม New Economy สัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนโดยตรงในหุ้นรายตัวที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง T. Rowe Price China Evolution Equity Fund กองทุนชั้นนำระดับโลก ที่มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารกระจายอยู่ทั่วโลกรวมกันกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ประกอบด้วยทีมงานมืออาชีพ รวมทั้งนักวิเคราะห์ที่มีประสบการณ์ กองทุนสร้างความได้เปรียบ ด้วยผู้จัดการกองทุนและทีมงานสัญชาติจีน จบจากสถาบันชั้นนำของโลก และเชี่ยวชาญตลาดเอเชียโดยเฉพาะ เจาะลึกข้อมูลการลงทุนอย่างละเอียดด้วย Global Research Platform จากทีมงานที่มีกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก กลยุทธ์การคัดเลือกการลงทุนที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ โดยการเจาะลึกในแต่ละบริษัท Purely Bottom Up เพื่อหาบริษัทที่มีศักยภาพในการสร้าง S-Curve ใหม่ๆ ในระยะกลางถึงยาว พร้อมเปิดรับทุกโอกาสเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดมอบแก่นักลงทุน ASP-EVOCHINA พอร์ตการลงทุนที่เป็นตัวแทนของ New China คัดสรรเฉพาะหุ้นที่เป็นผู้นำ เลือกอุตสาหกรรมที่สะท้อนถึงการเป็น New Economy กองทุนเปิด Asset Plus Evolution China Equity ASP-EVOCHINA การลงทุนที่เชื่อมประสานทุกความสำเร็จของจีน การลงทุนในผู้นำเทคโนโลยีแห่งอนาคต ผลการดำเนินงานตั้งแต่จัดตั้งกองทุนอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นอกจากนี้ยังสามารถส่งต่อโอกาสการลงทุนให้เติบโตไปพร้อมกับจีนยุคใหม่ New Economy พร้อมตอบโจทย์การลงทุนระยะยาว และรับสิทธิประหยัดภาษีกับกองทุน ASP-EVOCHINA เอส เอส เอฟ และ ASP-EVOCHINA อาร์ เอ็ม เอฟ สำหรับการออมเงินระยะยาวไว้ใช้จ่ายยามเกษียณ คำเตือน ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยง และศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีในคู่มือการลงทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน ตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนด ทั้งนี้หากไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการลงทุน จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และจะต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เคยได้รับ พร้อมชำระเงินเพิ่ม และเบี้ยปรับตามที่ระบุในประมวลรัษฎากร กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลยพินิจผู้จัดการกองทุน เนื่องจากกองทุนไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินทุนเริ่มแรกได้